เอามาทั้งหมดหกกลุ่มเลยไหม เอาเฉพาะ อ่าพระอาจารย์บอกว่าโรงเรียนนี้เก่งมากกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าอธิบายเลยไม่จำเป็นต้องสุ่มถ้าเด็กอยากจะกลับบ้านเร็วก็ให้ออกมาพูดเลยว่า อ่าใครจะออกมาสรุปว่าที่ไปเดินตามฐานต่างๆได้ความรู้อะไรบ้าง ขอสามคนออกมาสรุปเลยค่ะตามความเข้าใจของตนเองออกมาเลยค่ะสามคนค่ะ ใครเนาะจะเป็นคนกล้าไม่ต้องอายปรบมือให้เพื่อนด้วยโอ้โหเก่งมากเลยอีกสองคนอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
อ่า มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยครับที่ออกมา
อยากได้ผู้ชายนะอยากได้ผู้ชายนะผู้ชายต้องสู้ผู้หญิงให้ได้นะคะ อ่าปรบมือให้เพื่อนด้วย
เออเช็คเช็คน้องเช็คน้องเช็คเอ
โอ้น้องเช็คนี่เองว่าหล่อกว่าเพื่อนเลยนะคะเห็นได้ข่าวว่า
อ คนนี้ระวังนะครับถ้ามีคนนี้ไประวังเดี๋ยวโดนเช็คเดี๋ยวโดนเช็ค
อ่าโดนเช็คตั้งใจมากเลยทีเดียวอ่ะทีนี้จะให้แต่ละคนแสดงถึงความรู้ของตัวเองว่าไปไหน ทำอะไรเห็นอะไรได้อะไรตามที่ตัวเองคิดได้ทั้งหมดจำได้ทั้งหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงสุภัสรากระแสสมค่ะ ปลายข้าวค่ะ
ปลายข้าวน้องปลายข้าวชอบฐานไหนที่มีไป เราไปเที่ยวฐานไหนบ้างครับ
ไปฐานมนุษย์ สวรรค์
แล้วก็แล้วก็ฐานอะไร
นรก
ฐานนรกแล้วก็
ฉันมาทำอะไร
เอา ผู้ใดล่ะ โอ้ฉันมาทำอะไรโอเคอาฐานอะไรอีกครับ
ฐาน ฐานคุณครู ฐานคุณครูฐาน
ฐานคุณครูนะชื่อคุณครูอะไร
เปรตฐานเปรต
ฐานเปรต
ฐานเปรตใครเป็นเจ้าของฐานนะ
โอ้ย
เปรตอ่ะ
โอ้ย
มาหมายถึงอะไร
โอ้ยอย่าเด้ออย่าให้จังสั่นต่อเลย
ยอาจารย์เปรตค่ะ
ไหนอาจารย์เปรตไหนคะอาจารย์เปรต ไม่อยู่ใช่ไหม
ฮะ อาจารย์เปรตไปเล่นเปตอง
นี่ชอบฐานไหนที่สุดคะ
ที่จะได้บ่
ชอบฐานไหนที่สุดเอ่ย
สวรรค์กับเปรต
อ่าสวรรค์กับเปรตเราได้ความรู้อะไรบ้างคะ เอาสวรรค์ก่อนเลย
ครับวิทยากรหน้าตาดีครับอันนี้ยอมรับครับ มันไม่ต้องไม่ต้องไปสูนเขาหรอก
บอกให้เพื่อนเลยค่ะบอกสรุปเลยได้อะไร
สอนมีกี่ชั้น
อืมแล้วได้ไปสวรรค์
แล้วก็ได้ไปสวรรค์ ทำบาปได้ไปนรก
ชอบฐานไหนที่สุดคะ ชอบฐาน
ชอบฐานไหนที่สุดครับ
สวรรค์กับ เปรตค่ะ
ชอบสวรรค์กับเปรตอาคนที่สองตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ ชื่อสกุลว่า
ว่า
สีเก่งจันทร์
ฮะเสนอ
สีเกียรติจันทร์
สีเก่งจันทร์ค่ะ
สีแก่นจันทร์ชื่อเล่นชื่อว่า
น้องไออุ่นค่ะ
น้องไออุ่นว้าวชื่อเพราะมากค่ะชอบฐานไหนที่สุดคะ
ชื่อเพราะมากน้องไออุ่น
ฉันมาทำอะไร
<laughs>
มันอยู่ตรงไหน
โรงอาหารไง
ฉันมาทำอะไร
ฐานฉันมาทำอะไรอ๋อ อ๋อแล้วคุณครูไหนคุณครูไหนประจำฐานคะ
ไม่เอา
แต่ว่าวิทยากรตกงานแล้วนี่
ครูลิงครูลิงสอนอะไรบ้าง
สอนให้เราทำจิตใจให้สงบค่ะ
โอ้แล้วมีอะไรอีกคะ มีอะไรครูสอนอะไรอีก ให้ทำอะไรอีก
ให้ฝึกนั่ง ค่ะ
ฝึกนั่งอะไรคะ
นั่งสมาธิค่ะ
โอ้นั่งสมาธิปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
เออ ผู้แสดงออกนะครับ มีรางวัลไหมครับคุณพี่โอโม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยุทธการตั้งชา
พูดดังๆหน่อย
ชื่อชื่อเล่น ชื่อเพชร
เช็ค ทดสอบเช็ค ทดสอบเช็คเช็ค อ่ะเนี่ย
ชอบฐานไหนที่สุดครับ
ฐานฐานแรก
ฐานแรกฐานอะไร เปรตหรือเปล่า ฐานฐานนี้ใช่ไหม นี่ฐานแรกนะ
ฐานแรกคือ
เปรตทำไมหนูถึงชอบเปรตคะ
มันตัวสูงดี ว่าซะ
ฮะ
ได้ความรู้
อ๋อได้ความรู้ใช่ไหม
ความรู้อะไรลูกความรู้อะไรครับ
ทำ ทำอะไรถึงได้ไปเป็นเปรตคะทำอะไรถึงได้ไปเป็นเปรต
ทำทำบาปครับ
ทำบาปได้ไปเป็นเปรตเป็นเปรตดีแบบไหน ดีไหมไปเป็นเปรตดีไหม ทำไมคะตัวสูงสูงเหมือนหุ่นนักกีฬาเลยนะ
กินข้าวไม่ได้
เออ กินข้าวบ่ได้ เปรตกินข้าวได้ไหม
อ่า
ได้แต่น้ำ
เปรตกินได้แต่น้ำน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่า
เปรตกินน้ำเปล่าสงสัยในนรกมีน้ำดื่มตราอะไรอยู่ในนั้นโรงงานผลิตน้ำ
น้ำอะไรคะ
น้ำดื่มตราสิง
น้ำอะไร
น้ำหนอง
อ๋อน้ำหนองน้ำเลือดน้ำ
น้ำหนองน้ำเลือดเออพวกน้ำเน่าน้ำมูกพวกนี้เปรตจะต้องไปอยู่ อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย สาม
อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะคะเข้าไปประจำแถวได้เลยค่ะ
สามชนผู้กล้าครับน้องเช็ค น้องไออุ่นแล้วก็น้องเสด
ได้มาสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า
น้องปลายข้าวนะครับ
ไปแต่ละฐานได้รับความรู้อะไรนะคะฐานหนึ่งมาทำไมนะคะฉันมาทำไมที่นี่นะมาทำสมาธิมาบำเพ็ญมาเรียนรู้แล้วก็แต่ละฐานก็จะบอกถึง สภาพนะคะแล้วบอกถึงเหตุแล้วก็บอกถึงผลที่จะได้รับไม่ว่าแต่จะเป็นมนุษย์เปรตสัตว์เดรัจฉานสวรรค์นรกต่างๆก็ตามนะคะก็ล้วนแล้วแต่ว่าเราทราบว่าทำอย่างไรถึงจะได้ไปที่นั่นมีเหตุแบบไหนถึงให้ได้ไปที่นั่นและที่นั่นดีหรือไม่ดีนะคะดังนั้นการสรุปฐานก็ยุติลงแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณครูมีอะไรต่อจากนี้